นี่ สวัสดีครับ วันนี้นี่ มีมีดใหม่จะมานำเสนอนะครับ รอติดตามชมกันด้วย มา มาชมกันเลย อ่า เห็นไหม ก็เป็นทรงผมเห็นใน Pinterest อะครับ เลยสั่งให้ช่างแต่งหล่มสักเป็นคนทำให้ นี่ดูนะ สวยไหม อืม ไม่ธรรมดาเลย รวมทั้งหมดความยาวนะครับ อยู่ที่ สิบแปด นิ้วนะครับ ด้ามเนี่ยช่วงนี้จะอยู่ที่ หก นิ้ว ส่วนใบเนี่ยฟุตหนึ่ง ประมาณ สิบสอง นิ้วครับ ความกว้างเนี่ยกว้างอยู่ที่ประมาณ เอ่อ สองจุดสอง นิ้วครับ ประมาณนี้ สันเนี่ยหนาประมาณ เจ็ด มิลเนี่ย เจ็ด มิลแล้วไล่ปลายไป เนี่ยครับ ทรงอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ผมเห็นสวยดีก็เลยส่งให้ช่างเขาทำ ส่วนเหล็กนี่เป็นเหล็กแหนบนะครับ เหล็กแหนบ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ สนใจก็ลองไปเสิร์ชหานะ ช่างแต่งหล่มสัก ส่วนซองนี่ผมทำเองครับ <laughs> เย็บเอง ไม่ค่อยเรียบร้อยสีกระดำกระด่างหน่อยฮะ ลอง ลองทำเล่นๆเองเฉยๆ ดูแบบเมืองนอกเขาทำก็แกะเอา พอขำๆครับ เนี่ยครับ ก็ยังไม่เคยใช้งานอะไรหรอกครับ เอาสวยๆ แต่ผมว่าก็ไม่เลวครับ ราคาประมาณนี้นะ ไม้เนี่ยเป็นไม้สาทรนะครับ ยึดหมุดไว้เนี่ย ก็ถือว่าชอบ ชอบเลยแหละ สวยกว่าในแบบที่ส่งให้ครับ อยากจะบอก ก็เป็นรอยผิวค้อนนิดๆ เนี่ยครับ นี่ ใช้ได้เลย ค่อนข้างชอบเลย นี่ครับ รอยใช้ได้ครับ รอยผิวสวยๆ แล้วก็ใส่ฝัก ฝักก็สะพายข้างสะพายอะไรได้หมดนะครับ เดี๋ยวผมลองถ่ายให้ดูก็ได้ เนี่ยครับ สะพายก็จะอยู่ประมาณอย่างนี้ เพลินผมกลับกล้องไม่ได้นะ ขอโทษที จะเวียนหัวหน่อยหรือเปล่า เนี่ยครับ ประมาณนี้ มีตัวล็อกสองจุด ล็อกอันนี้ แล้วก็ติดสองอย่างนี่ ประมาณนี้เลย ก็ใช้ได้อยู่ครับ มีเวลาก็นั่งเย็บเองอะไรเอง ที่หายไปก็ทำอะไรพวกนี้อยู่เลยครับ ลองฝึกฝึกมือไปเรื่อยๆ อ่า นี่ครับ ก็ลองดูครับ ก็ใช้ได้นะ ผมก็งานทำมือเองอาจจะไม่ค่อยสวยอะไร แต่ใช้งานได้ก็โอเคนะครับ ไม่ได้คิดอะไรมากหรอก พอสวยๆ สนุกๆ ทำเล่นไป ส่วนมีดก็ลองดูครับ ยังไงฝากเอาไว้กับเล่มล่าสุดเล่มนี้นะครับผม แล้วยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไร เดี๋ยวจะอะไรมาฝาก เดี๋ยวจะทำเป็นคลิปสั้นๆ หรือว่าเป็นช็อตส่งให้เพื่อนๆ พี่ๆ ดูกันแล้วกันนะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ